มาถึงก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับท่านผู้ชม ขายไปเลยท่านโปร เยอะแรง ครับโปร โปร ลูกปลาเนี่ยแต่ อยู่ทุกท่านโจโจอยู่กัน นั่นแหละ ไม่มีเพิ่งได้มาเนี่ย ไม่ ปลาสายแดงครับท่านผู้ชม ตัวแรกเก็บไว้ก่อนนะครับ ติดตามแล้ว อะไรตำเลย จมมาจม ยังไม่เห็นครับท่านผู้ชมยังไม่เห็นครับ แข็งบางสิหางแข็งครับท่านผู้ชม หางแข็งใส่มันใส่ถึงโล7-8 ขีด ตั้มยกเลยตั้มยกเลย ไม่กลัวกันหักเลยครับผม
เดี๋ยวผมนะจ๊ะ
ตัวผูก็หักได้
เฮโลนะทุกคนนี้
ได้นะ ไซโลไซโล
ต้องมีสิ
บ่ตั้มไม่มีเรือแล้วอ่ะ ปลาเลี้ยงไอ้เป๊ะ กินลึกช่วย อายะ
มันจะทำอย่างนี้
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับ
ตอนเจอโลกลั่นอย่างนี้ผมไม่กล้าตก
กล่าวไปทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมครับเสียวจะเป่งเลย หลุดไปแล้วครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ นั่นแหละมันมีกระเป๋า โอ้ยมาปล่อยปลาไปสองตัวแล้ว ทำปลาหลุดไปสองตัวแล้วโคตรเซ็งเลยท่านผู้ชม
แบบนี้นะ เอ๊ะ แบบนี้นะ
วันนี้ก็ย้ายหมายนะย้ายหมายเข้าร่องใหม่
นี่ใช่อยู่
อะไรแก้อะไรไว้ ตั้มเช็คเยื่อหรือมันตึงดินไม่ตึงดินไป ครั้งนี้เรียกยาโอ้ อีกแล้วครับ โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้โหกดครับท่านผู้ชม เสียนะ มาจ้ะมาจ้ะ นะคะ เก็บเบ็ดก่อนนะคะ หัวเหรอหัวหรือหาง
รอดไปแล้วนี่
ปลาเสียดรอดสองแล้วนะเจ้าไม่ใช่รอดตัวเดียว อันนี้รอดกับปลาตายแดงนี่รอดกับปลาตายแดงนี่ไม่ใช่นะจ๊ะ <laughs>
มันวิ่งออกข้าง
ไป
ใส่อย่างมาวะ
เยอะเยอะเยอะ อย่าหลุดนะหลุดมาสองตัวแล้ว
เหลือต้องเดินแล้วครับ อะไรเอ่ย
ไม่รู้เลยไม่สู้เลยอะ
โอ้เจ็บบางอย่างที่กินวันนี้
วินอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ไม่ปั๊มวินมาเรื่อยๆ ขอเล่นสักหน่อยนะตั้ม ตกไปเลยตกไป ไม่ได้เข้ารถแต่ต้องเลย
ของดีจังเลย
ในรอบ4 เดือน ในรอบ4 เดือนท่านผู้ชม ขอให้เป็นโฉมงามหน่อยเถอะ
เป็นโชคนี่เป็นเก็บบางอีกว่า หมอลอยกว่า
ปลาเค็มบางมันไม่เยอะเลยต้อง แต่โฉมงามมันน่าจะติดได้ แต่ตึ๊ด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 น่าจะเป็นเค็มบางไม่แบบเค็มบางอะไร ไม่แน่นะ ปลาอยู่ไหน ปลาอยู่นะ โฉมงาม ไซเล็กไซเล็กไซเล็ก ครับ SK นี่ท่านผู้ชม แล้ว สารไซโล
เดี๋ยวแล้วครับ
ทเวนชิคกิ้งลัวครับผมตรงนี้ไม่รู้ยังทำอีกไหมเนี่ย โอเคปั๊มนิ่งหน่อยปั๊มนิ่งหน่อย
ขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งนะครับ
กว้างๆเลยกว้างๆเลยให้มันออกกว้างๆเออ โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
ได้เลย
เดี๋ยวท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชม
เอาละที่ของเราบ้างครับ
ตามที่มันเป็นของตัว
กัดแน่นๆเลย
ไปสัก โลกว่าๆนะ
มันจะได้ไซโล
นี่ โอ้โหได้เลยมันเป็นการ
หลุดเฉยเลยหัวเรือ
หยุดถึงไปมั้ย อืม
ขึ้นมาแล้วนี่เดี๋ยว
อืม อืม อย่าดึกดึกดึกมองแน่นอน
ไอ้นี่กินดีครับกินดี
อะไรของโปรล่ะ
หลุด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  อืม
โอ้โห
จ่าย โอ้โหน่าจะย่างตัว ไม่มีนะ ไม่เกานั่นมั่ง ปลานั้นหายากครับท่านผู้ชมวันนี้ ได้ตอนเที่ยง3ตัวตัวนี้ก็บ่าย 3กว่าเปลี่ยนแผนมาแคสกระมงข้างเกาะ ก็ยังหาไม่เจอครับ มีแคสลัก แคสไมโครจิก น้ำก็สวยนะมันไม่ขาวไม่ขุ่นมาก หมดสภาพกันเปลวแถวครับปลาไม่กินเลยอันนี้ ลักเรียบข้างเกาะปลาเงียบเงียบ
เรือแกลอยสวยแล้ว ปลาเฉียงไม่เด็ก
ไอออกไอออก หัวน้ำแล้ว น้ำขึ้นมาสักพักหนึ่งก็น้ำสวยแล้วนะน้ำเดินนะนี่
อากาศก็ดีปลาไม่แดกหาเนื้อดูทักบัวดีวะ
น่า
นากลมมันอยู่คนเดียวเลย
นี่
โอ้โหตัวใหญ่
ลูกปลาทอดลูกปลาทอด กระมงสักตัวตะ มันเหลือเชื่อ
บังนะเทิงไอ้ต้น โอ้ยจริง
อ๋อเอกตีถึงแล้ว ตีไปข้างหน้า
เรามันตีออกนะ
สรุปผลงานวันนี้ท่านผู้ชม ปลาแบ่งกันไม่พอกินเงี้ย4 เดือนที่ไม่ได้ตกปลามา ลักเรียบปลาเงียบมากวันนี้ ก็ได้หางแข็ง1ตัวสละ1ตัว แล้วก็ กำแก้มไอ้โฉมงาม1ตัวเล็กๆแล้วก็ลูกปลานิดนึง โอเค โอ้ดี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  ดีดีดีเก็บขยะมาดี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  เดินทางกลับ